สวัสดีครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL ครับ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาแล้ว เขาเจ้ามีหยังมาขายอีกเนาะ ยายเวอร์จะเหมาหยังเนาะ เหมา เหมา ยายเวอร์เหมาหน่อย ยายเวอร์เหมาหน่อย
มา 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 มาเหมา
มาก่อนนั่งหน้า มาช้านั่งหลัง ร้านค้าขายถึงที่
ใช่แล้วค่ะ
ขายฮอด โอ้ย มาเด้อ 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 มาก่อน มาก่อน มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังบ่ได้กินเด้อพี่น้อง มีร้านค้ามาขาย ของเขายายเวอร์ที่เลี้ยงครับ
ค่ะ
แม่เวอร์เอาอันใดใส่ถุงก็ได้
เดี๋ยว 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 ยายเวอร์ เจ้านี่นิสัยบ่ดีเด้อยายเวอร์ อะไร
อันนี้
นี่ค่ะแม่เวอร์
ไปไม่สนใจเลย
แจ่วมีทุกอย่าง โอ้ ตายแล้ว
เอา
ปลาทู
ยายเวอร์นี่
เลี้ยงไก่เลย ไก่ไม้ละ 25 บาท
อิหยังนี่
ป่นปลาทูค่ะ ป่นปลาทูซุปบักเขือ
ซุปเขือ อิหยังนี่
หมกไข่
ปลาดุก
ไข่ปลา เออครับ ยายเวอร์นี่หยิบเอา หยิบเอาเลย บ่เกรงใจใครเลย
เออ
ค่ะ ตัว 25 บาท ทอดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิเลี้ยงให้ก่อนแป๊บนึง เลี้ยงให้นะ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว 20 บาท 30 บาท
แจ่วขั่วก็ยังแซ่บเลย แจ่วขั่ว
อันนี้นะครับ นั่งที่หลังรถครับผม
กินเลย นั่งกินนี่กัน สาดเนาะ บ่ได้มานะ
ข้าวเหนียว 20 บาท ห้า หก เจ็ด ห้า แปด
ยายเวอร์ ที่เคยเห็นว่าผมเซ็นไว้ก่อนเจ้า
105 บาท
อิหยังนี่ หมูทอด
อันนี้ 25 บาท
หมูปิ้ง ที่ใส่หมูปิ้ง
เอาไก่
บ่ลงให้เบิดแน่นี่
จ้า
นี่จะเฝ้าลงเลย เดี๋ยวรถบัสอีกคันหนึ่งมาจะบ่ เดี๋ยวนี้สี่อีกสามคันมาจะว่างบ่ทันเด้ เขาบอกให้ รถคันนี้มันเป็นรถ VIP แล่นก่อนหมู่
ไม่
เรียงเลย
เรียงไว้ เรียงไว้
มีข้อหมูย่าง
อาจารย์ยังบ่ตื่นกันซื่อดอก
คอหมูย่าง
หมูไข่ปลาเฮา ปลาทูมันบ่มีมารยาทเด้ ปลาทูนี่ มันเอาไว้
น่าจะแบบ มามามา
เรียงเลยพระเรียงเลย
เรากิน
นี่ เดี๋ยวกล่องไปก็ของเรา
ผักก็ขึ้นบ่ทันได้เบิดอยู่เด้อผัก
มาก่อนเราได้ซื้อก่อน
ขอใส่มือด้วยจ้ะ
ใส่รถ
ลวกผักครับ
เด้อ
ยอดแล้ว
มีอยู่จ้ะมีกาแฟอยู่บ่ทันได้ตั้ง มีน้ำร้อนตั้งแก๊สได้จ้ะ เดี๋ยวท่านได้เฮ็ดอยู่เลี้ยงเลย
เอากินตอนนี้จะนอนตอนไหนอะพ่อเอ้ย
ไว้ กินตอนนี้ก็
เฮ้ยผักลวกยังไงผักไหนลวกเออผักนี้ก็มีนี่คือว่าเอาขึ้นมาสั่นเนี่ย
ท่านได้เฮ็ดแล้วหมดอยู่เนี่ย
เนี่ยจะ
เดี๋ยวหนูเทให้ เก็บใส่จานเอา จานหนูก็มีให้ครบทุกอย่างบ่ยาก
ผักแล้วพ่อ จะว่างบ่ทันนี่จะอีกสองคันมาเนี่ยอยู่บ้านบึงแล้วสั่น
อยู่บ้านบึงโอ้พอดีเลี้ยง
โอ้ยอยู่บ้านบึงบ่
เดี๋ยวต้มน้ำร้อนให้ แก้วปลาร้าพริกสดเด้อขัวใส่ปลาร้าพริกสด
เอาแต่หอมสิ
เยเบอร์กินว่าเอิ้นไผติดคอเลยนะ
นี่เด้อ
ว่าไปก็ว่าได้ซักผ้าเลยไปหาคนซักผ้าให้บ่ทันได้อยู่เลย ไอ้เอ้ย
เป็นไดยายเบิกหิวแฮะ
จังน้อยดับรถ ยังดับลงหัน อ่อนกับพักกันแตกลงมา
แตกคือลงมาเลยนะนี่
แต่คือเลยบ่
แตกคือลงมาทันทีเลย
เขาให้น้ำมัน 1,800ปั๊มเติมบ่ได้ได้1,550
ว่า
บาท
ตอน
เครื่องเอ็กเซเลน เอาแล้วเขาจังไดบัตรนี่750เฮ็ดจังไดบัตร นี่บอกครูปอไว้แล้ว
บ่บอกเขา
นี่บอกครูปอไว้ว่า
บ่บอกเขาด่า
มื้อหน้าเติมให้อีกเด้อ
บ่บอกเขาด่าไม่จะเขา
ท่านจะเอาผักอันนี้บ่
ฮะ
ใส่นี่ได้เลย
พักอีเด้พักบ่เอาหยิบ
เนี่ย
กาแฟบ่
นี่เนี่ยก็หยิบ
ชากาแฟบ่
เอาหยังอะ
ต้มน้ำร้อน
เดี๋ยวเจ้าติดรถ
นี่ก็ดอกแค่เนาะนี่แล้วนี่พักนี่นะ ยังพ่อ ต้องแย่งกับผมเด้อ
มาค่ะมีที่ตักให้
หมูปีนึง ก็
แนวหนีบค่ะ
เจ็ด
อันนี้ของหนาเรา
นี่แหละของผมเนี่ย
เอาแบบนี้นะง่ายกว่า
ได้แล้วหมก
จ้าเลือกเอาเลย
มาก่อนซื้อก่อนได้เปรียบเอ้า
เกี่ยวอะไร
เอ้ยยังนี่ยังนี่
นี่นะปลาทูเค็มหรือปลาทูธรรมดา
ปลาทูเข้มจ้ะเข้มบ่ปานใดจ้ะเป็น
อันป่นปลาทูแห้งครับป่นปลาทู
นี่ผมเอานี้เด้อนี่
บ่เอาเลยบ่ทูเข้มอ่ะ
ไข่ปลา
ปลาทูมีอะไรไหม
บ่เข้มแซ่บบ่เข้มแห้งเด้
แซ่บแซ่บ
บ่เข้มแห้งแซ่บ
เดี๋ยวนี่เบิ่ง
บ่เข้มแห้งปลาทูเข้มพอดีพอดี
เอา
โอ้ไข่ไงเด้อวะ
ไข่ปลาดุกเด้อ
เออเอาโลด มาไข่ไงใช่ปะ เดี๋ยวรีกินคนเดียวเลย
เอาข้าวเหนียวมาสองห่อแล้วครับ
จ้า
บอกมันจะหาว่ากูบอก
มาเด้อซื้อกับข้าวเด้อ
กับแจ่วแซ่บครับ
เฮ็ดอะไรออกไปเลย
น้าเขาบ่นี่ ข้าวเหนียว ยี่ห้อ
เอา สองห่อเลย
แตก
อะไรเงินในรถ
บ่มีของเหยียบ
ก็ตั้งมาขึ้นนั่ง
ก็จังหวะ
สอง มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน โอ้ เจ้าก็มาใส่กับต้นไม้ ลมพัดบาดเดียว
70 บาท
โอเค เอาไว้ละ เอาไว้นั่นละ เอาไว้นั่นละ ไว้เท่านี้ก็ได้ เออ เนี่ย
ใส่ฮ่มไม้นี่พอดีหลาน
เออ บั้งไฟ ผมก็จะจุดบั้งไฟมันนะ ดีแท้
ยอดเลย
กาแฟมาข้างน้ำร้อน
สู้
เจ้าออกไป
เดี๋ยวดับเครื่องให้เจ้าลงมาแล้ว ว่าเอาไปจอดผมเลยว่ะ ถ้าขยับหลายรอบเลย
แล้วไม่เอาเรียงประตูให้ล่ะ
ไปเท่าไหร่กว่า
เอาไป
ตั้งเก่าของเวที
เท่าไหร่
115 บาท ฮะ
น้ำเปล่ามันจะปวดเนี่ย
นี่อยู่สามขวดก็เลยไปเอาได้ น้ำนี่ เจ้าไปเอา
โอ้ย
ไปเซเว่นนะเขา
ไอ้
เป็น 20 ไลค์
เพราะว่า
อ่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ ผู้ที่มาฝากมาเด้อ ไอเอนเดอร์ครับ มาก่อนกินก่อนครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ